ทิพย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ปล่อยปลาช่อน
ปลาช่อนหนึ่งแก้วมาทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ได้บุญนะคะเคยปล่อยมา
ครับ ที่ริมแม่น้ำแม่กลองครับอำเภอบ้านโป่งโอเค ครับตอนนี้ก็เดินลงมาที่ริมแม่น้ำแม่กลองครับอำเภอบ้านโป่ง
มาทำบุญร่วมกัน
มาปล่อยปลาครับอีกแล้วครับนี่บรรยากาศยามเย็นกับริมแม่น้ำบ้านโป่ง นี่เลยครับ นี่เลยครับโอเค เดี๋ยวไปดูคุณย่าทิพย์กับข้างล่างกันดีกว่า นี่เลยบรรยากาศกำลังดีครับยามเย็น ที่แม่น้ำแม่กลองแล้วครับเรามาปล่อยปลากันนี่เลยครับนี่
ได้เลย วันนี้เหลือแค่ปลาช่อน2 ตัว
โอเค
นอกนั้นปลาอื่นมันตายหมดเลยอ่ะ
มาบุญกันดีกว่าครับ
ไปปลากันนะ
นี่
ได้ปลาช่อนมา2 ตัวนะจ๊ะ
กับริมแม่น้ำแม่กลอง ธรรมชาติครับนี่
มาปล่อยปลากัน ไปทุกข์ไปโศกไปโรคไปภัยเปิดประตูโชคประตูชัย พุทธังอนันตังธัมมังจักรวลังสังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุ
ไปอีกแล้ว
ไป ดินดินไปไป
ไปแล้วครับสองตัว
ไป ให้รอดนะ
นี่เลย
ไปเลย ไปให้เจ้ารอดปลอดภัยนะไป ไป ไปเลย
ไม่ยอมไปฮะต้องขอบคุณก่อนที่จะไป
โอเค ดูดิเอาไปไปไป
<laughs> ต้องมาขอบคุณต้องหันหน้ามาขอบคุณก่อนที่จะไป
ได้ได้ ไป โชคดีนะไปเลย
ตัวหนึ่งไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
นี่
โอเคสาธุสาธุสาธุ
อีกตัวหนึ่งไปแล้วครับ โอเค
ขอให้เจ้ารอดปลอดภัยนะ
โอเคเยี่ยมมากครับคุณย่าทิพย์
มาเดี๋ยวนี้
มาตอนนี้